ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เล่า หลอน ตอน วิญญาณผีตายทั้งกลม เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณแนนครับเป็นประสบการณ์จริงของคุณยายที่คุณแนนได้ฟังมาอีกทีหนึ่ง โดยคุณแนนเล่าว่า ตอนนั้นยายเรามีอายุประมาณห้าสิบปี บ้านยายเราจะอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ยายอาศัยอยู่กับตาสองคนเป็นบ้านไม้เล็กๆตั้งอยู่เยื้องกับวัด มีถนนสองเลนและหน้าวัดเป็นทางสามแพร่ง ถนนเส้นนี้ได้รับฉายาว่าถนนร้อยศพ เพราะเกิดอุบัติเหตุหนักๆบ่อยครั้งโดยเฉพาะหน้าวัด สมัยนั้นยังเป็นดินลูกรัง ศพแรกๆที่ทุกคนในสมัยนั้นจำได้ดี ก็คือ ศพผู้หญิงท้องแก่เจ็ดเดือน ที่ออกจากวัดจะข้ามถนนแต่วิ่งช้าไม่ทันหรือยังไงก็ไม่ทราบถูกรถบรรทุกดินทับเต็มๆจนตายคาที่ หลังจากนั้นไม่กี่วัน วิญญาณก็เฮี้ยนออกมาหลอกหลอนคนที่ขับรถไปมา บางว่าเจอยืนโบกรถอยู่หน้าวัดเป็นประจำ เหตุเกิดเมื่อคืนหนึ่ง ยายจำได้ดีว่าคืนนั้นเป็นวันพระ คืนนั้นตาไม่อยู่เพราะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านที่ป่วยหนักแถวปากน้ำ ยายอยู่บ้านคนเดียว แต่แกก็ชินแล้ว เวลาประมาณเกือบจะเที่ยงคืน ยายกำลังนอนอยู่แต่ยังไม่หลับดี ในบ้านเปิดเป็นไฟหลอดไส้เล็กๆกลมๆไม่สว่างมากแต่ก็พอมองเห็น แล้วยายก็ได้ยินเสียงบันไดดังเอียดอาด เหมือนมีคนขึ้นมาบันได บันไดไม้จะมีอยู่ สามถึงสี่ ขั้นเอง ขึ้นมาจะเป็นประตูบ้านเปิดไปจะเป็นที่โล่งๆที่มีหมอนมุ้งของยายนอนอยู่มุมห้อง เมื่อได้ยินเสียงยายก็รีบลุกคว้าไม้หน้าสามที่วางข้างมุ้ง ลุกขึ้นเปิดมุ้งและเงียบหูฟังว่าจะขึ้นมาหรือเปล่า ผ่านไปนานก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไร ยายคิดว่าหูตัวเองคงฝาดไป เลยวางไม้และนอนต่อ พอผ่านไปสักพัก ยายก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อยายเหลือบไปเห็นผู้หญิงท้องแก่ที่เอามืออุ้มท้องตัวเองยืนอยู่ข้างๆมุ้ง ยืนอยู่ที่ใกล้ๆกับที่วางไม้หน้าสาม ยายถึงกับช็อกทำอะไรไม่ถูก รีบลุกขึ้นนั่งพนมมือ แล้วหลับหูหลับตาภาวนาและสวดมนต์จนน้ำตายายไหล ยายบอกเริ่มสวดมนต์ต่อไม่ไหวแล้ว เพราะตัวมันสั่นและกลัวมากๆเลยลืมตาขึ้นว่าผีตนนั้นจะไปหรือยัง พอคราวนี้ยายถึงกับต้องเป็นลมหมดสติไปเลย เพราะเมื่อยายค่อยๆทำใจแล้วลืมตาขึ้นมาดู ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ผู้หญิงท้องแก่คนนั้นอยู่ในท่าพับเพียบร้องไห้สะอึกสะอื้น สภาพคือท้องแตกและกำลังเอามือโกยไส้ตัวเองที่กองอยู่กับพื้นกลับเข้าไปในท้อง และดูน่าสยดสยองมากและเวทนา นั่นคือภาพสุดท้ายที่ยายเห็นก่อนจะหมดสติไป ตื่นมาอีกทีตอนใกล้สว่าง ยายก็ยังคงล้มนอนอยู่ในมุ้งท่าเดิม พอได้สติยายก็เปิดมุ้งเพื่อจะวิ่งออกไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆบ้าน แต่พอเปิดมุ้งมายายก็เจอผมคนร่วงเป็นจุก กองตรงที่เดียวกับผู้หญิงท้องแก่คนนั้นนั่ง ยายมั่นใจว่าไม่ได้ฝันไปแน่ๆจึงรีบวิ่งออกจากบ้านแล้วร้องให้คนช่วย สุดท้ายเพื่อนบ้านก็มาช่วยและพายายไปวัดทำบุญและรดน้ำมนต์ ยายไม่กล้าเข้าบ้านอีกเลย รอจนตากลับมา พอตาขึ้นบ้านไปตาก็ต้องตกใจ เพราะเจอผมกระจุกเดิมกองอยู่และอยู่ที่เดิม ตาจึงเอาผมใส่ใบตองไปลอยแม่น้ำ และหลังจากวันนั้น ยายก็ไม่ได้เจออีกเลย ก็จะมีแต่คนขับรถผ่านแถววัดบางคน ที่บอกว่ายังเจออยู่ เพราะผู้หญิงคนนี้บ้านเขาอยู่บางปู วันที่เกิดเหตุเขากำลังจะไปรอรถกลับบ้าน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับ และเขาคงอยากกลับบ้าน แต่ก็ไม่น่าจะมีใครกล้าพาเขาไปส่งแน่นอน เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ด้วยนะครับ